ครับสำนักสงฆ์ สังฆานุสรณ์อย่างนี้นะครับเดี๋ยวถามคุณครูชมพู่ว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูชมพู่นะคะ ที่วัดนี้นะคะ ตั้งแต่ที่เราก่อสร้างมา
ครับผม
ก็จะได้เห็นน้ำเนี่ยน้ำทิพย์ในบ่อน้ำทิพย์นะคะ
อืมอืม
น้ำทุกสระของวัดนะคะเป็นสีเขียวหมดเลยแปลกไหมคะ
อืม
ซึ่งรอบๆบริเวณวัดอะเป็นน้ำสีน้ำตาล
อืม
แต่ที่นี่น้ำเกิดขึ้นมาเอง
เป็นเขียวมรกตเลยนะ
เป็นเขียวมรกตแล้วมีชาวบ้านได้มาตักน้ำ
อืม อืม
ชาวบ้านได้มาตักน้ำมีบางคนเขาเป็นโรคป่วยเป็นโรคมานานแล้ว 2-3 ปีค่ะพอเอาน้ำไปกินเขาหายเป็นความเชื่อของชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืม หายอ๋อ อ๋อครับผม
แล้วเขาก็มาตีระฆังกัน
อืม
ระฆังนี่แม่ชีก็มาถวายจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อครับ
ผู้ชมทางบ้านอยากจะมาร่วมทำบุญกับทางสำนักสงฆ์นี้ทำยังไงฮะคุณครู
เดี๋ยวโอนปัจจัยมาร่วมบุญที่บัญชีพระอาจารย์ได้เลยค่ะ
อย่างที่โอมมาไม่ได้คือต้องมากราบพระอาจารย์เนี่ย
มากราบที่นี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อมาหาพระอาจารย์มาทำบุญ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรติดต่อไปด้วยค่ะเพราะว่าพระอาจารย์ท่านมีกิจเยอะ
ได้ครับ ครับผมครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมอย่าพลาดนะเวลา 7:35 น.เนี่ยดูรายการสกลเดชวาไรตี้ทุกๆวันนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธารณชนคนใจบุญเดี๋ยวกราบนมัสการหลวงพ่อกันว่าภายในวัดมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณครูสมศรีและคุณครูชมพู่พาไปกราบนะ
ครับ
ว่าภายในวัดมีอะไรบ้าง
พร้อมยังครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วไปกับครูสมศรีและครูชมพู่
ครับ ใช่ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ครับผม
ขอความเจริญในธรรมจงมีต่อ พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย วันนี้วันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2563 เป็นวันเสาร์ห้า อาตมาภาพพระใบดีกาบุญส่งธรรมานุสรโน เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมานุสรณ์อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ก็ได้โอกาสในการ เบิกเลิกสร้างวัดสาขา ชื่อว่าวัดป่าสังฆานุสรณ์ โดยมาสร้างที่อำเภอศรีสัชนาลัย วันนี้เป็นวันดีวันสิริมงคลจึงได้ถือโอกาสไหว้ครูเสาห้าแล้วก็หล่อพระประธาน โดยมีท่านเจ้าภาพก็คือโยมพลินพร้อมด้วยครอบครัวถวายปัจจัย 150,000 บาท ซึ่งมี สะพานบุญก็คือโยมสุวิมลจากพิษณุโลก แล้วก็ได้บล็อกพิเศษบล็อกใหม่มาจากคณะของโยมวิยลิน วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ผู้นำชุมชน <coughs> นำโดย นายกอบต.หนองอ้อพร้อมด้วยรองนายก กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยทีมงานมาช่วยกันในการหล่อพระ ซึ่งได้หล่อพระประธานหล่อฐานนั้น3วันตั้งแต่วันที่ 16 17 18 ธันวาคม 2563 แล้วก็วันนี้วันเสาร์ที่ 19 ก็ได้ทำการ หล่อองค์พระปิดท้ายได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สำหรับวัดป่าสังฆานุสรณ์นี้เพิ่งเริ่มสร้างได้เพียง 56 วัน ในพื้นที่ 11 ไร่ กำลัง สร้างพระประธานเพื่อที่จะสร้างอุโบสถทรงล้านนาต่อไป ในขณะนี้ก็ยังต้องการปัจจัยในการที่จะมาสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างเสนาสนะต่างๆสำหรับพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งญาติโยมพุทธบริษัทผู้มีจิตศรัทธาก็สามารถจะร่วมบุญได้ที่อาตมาเองหรือมาที่วัด หรือถ้าไม่สะดวกก็โอนปัจจัยเข้าทางบัญชีธนาคาร ธนาคารกรุงไทยศรีสัชนาลัย หมายเลข 679 8117147 ในนามเจ้าอาวาสก็คืออาตมาพระปฎิกาบุญส่งธรรมานุสรโน ซึ่งก็จะได้สร้างเสนาสนะอื่นๆต่อๆไปอาตมาภาพพระบดีกาบุญส่งธรรมานุสรโนในฐานะเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมานุสรณ์ผู้เป็นประธานในการก่อสร้างวัดป่าสังฆานุสรณ์ศรีสัชนาลัย ขออาราธนาบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดาอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและบุญกุศลที่ได้ทำแล้ว ขอจงโปรดดลบันดาลอภิบาลรักษาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยเคราะห์เสนียดจันไรสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลทั้งหลายจงไหลไปเทไปขอความสุขขอความเจริญในโลกในธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายคิดนึกปรารถนากระทำสิ่งหนึ่งประการใดขอจงสำเร็จได้สมความปรารถนาจงทุกประการเทอญเจริญพร